จิจิจิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ Monmai Phimfai จะมาทำ Tteokbokki ค่ะ
เนื่องในวันนี้นะคะเป็นวันที่ครบรอบสองปีของช่อง Monmai Phimfai สุดป่วนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำโยโปกิ Tteokbokki รส hot spicy นั่นเอง
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะก็แกะเลยค่ะ ไหนขอดูก่อน
อืม
นี่ก็จะเป็นแป้งไรซ์เค้กของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวพักไว้ก่อน ในนี้ก็มีผง ผงอันนี้ค่ะ ก็คือเราจะต้อง เอ่อ ผสมเนี่ยนะคะ แป้งเนี่ยเข้าไปในถ้วยนี้ ผสมกับอันนี้ค่ะ
ใช่
เข้าไป
เทไปหมดเลยนะคะ นี่ ไปแล้วก็ทำการ ตักถุงอันนี้แล้วก็เทเข้าไปในนี้นะคะ
กลิ่นเผ็ดออกมาละค่ะ เอาละค่ะ เพราะว่าเกาหลีเขาจะกินเผ็ดกันเก่งเนาะ โอเค
อื้อหือ เผ็ดมากเลยค่ะ
อ่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเอาน้ำมาใส่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนใส่น้ำนะคะ ระวังนะคะ เขาบอกให้ใส่น้ำขนาดที่เขาเส้นขีดมานะคะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
อุ้ย
เห็นไหมคะ พอแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง เดี๋ยวเอาช้อนมาคน
นี่นะคะ
คนให้เข้ากันค่ะ
อุ้ย
เริ่มเลย
เผ็ดจัดแล้วค่ะ แค่ดูก็รู้อ่ะ นี่ดูน้ำ
คนเข้าไปถึงก้นเลยค่ะ คนปึ๊บๆให้มันเข้ากัน ผงมันจะได้เข้ากับน้ำเนาะ จะได้ไม่เกาะตัวเป็นก้อน
แต่ว่าไอ้ก้อนไรซ์เค้กเนี่ยมันยังแข็งๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่มันแข็งค่ะ ยังไม่ได้เข้าโดนความร้อน เท่าเดี๋ยวเข้าไมโครเวฟมันก็จะ ร้อนนุ่มเอง เข้ากันหรือยัง ยังมีเป็นก้อนๆอยู่ไหมน้ำอ่ะ ผงมันละลายเข้ากันหรือยังคะ
แต่ว่ามัน ยังไม่เข้าค่ะ
อ่ะ คนต่อไปค่ะ อันนี้เด็กก็ทำได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่อันตรายเนาะ ผสมง่ายๆเลย ได้หรือยังคะเนี่ย ได้แล้วนะ ได้แล้วแหละค่ะ ขั้นต่อไปปิดฝา ไม่ต้องปิดสนิท ปิดแค่ ปิดแค่นั้น เขาบอกให้ปิดแค่ พอปิดได้อะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าไมโครเวฟกันเลย ตึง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 
ตึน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  ตึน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 
มันจะหกไหม ไม่หรอกมั้ง
ไม่
เสียบปลั๊กเลย ให้อุ่นสามนาทีเจ็ดร้อยวัตต์นะคะ เจ็ดร้อยวัตต์จะเป็นมีเดียม เอ่อ สอง สามนาที อ่ะ กดเริ่มเลย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกัน
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาออกจากไมโครเวฟกันเลยค่ะ ไปกันเลย อืม น่ากินนะคะ
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มกินคำแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
อืม อร่อยอยู่นะคะ
รู้สึกว่า แป้งไม่ได้เหนียวมากนะ ใช้ได้ค่ะ ส่วนรส รสเนี่ยก็เผ็ดเลยค่ะ
อืม เผ็ดค่ะ
ก็คือแบบ hot spicy เลย แสบลิ้นเลย ก็ถือว่าโอเคค่ะ มันจะออกหวานๆหน่อยนะ หวาน หวานเผ็ด ก็ เนี่ยค่ะ หมดแล้ว หมดของจริงนะคะ แล้วก็เผ็ดแสบ
เผ็ดมาก
แสบของจริงเนี่ย น้ำมูกไหลเหงื่อออกเลย
อืม
ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Monmai และ Phimfai ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฮะ พี่ไหม ลืมอะไรไปบางอย่างหรือเปล่า ที่เราจะบอกพวกเขาไง พวกท่านผู้ชมทุกคน
อ๋อ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมี คลิปสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือคลิปแสดงละครก็ติดตามด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เป็นละครสุดพิเศษค่ะ บ๊ายบาย